ที่ถูกต้องนะคะ Thank you. You guys post only the good one on TikTok, okay? Okay. Okie dokie. <laughs> กีตาร์รุ่นเทเลอร์นะคะ กีตาร์รุ่นเทเลอร์ค่ะ Thank you. โอ้ขอบคุณค่ะ Thank you so much ครับ SLK. Thank you, thank you for all the sticker นะครับทีโมเตอาโมพี่กุลขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับมอซองเหรอ เพลงอะไรอ่ะ แต่ไม่เอาติดฝนนะ ติดฝนต้องไปซ้อมก่อนนะ ลงเบื้องหลังไม่เอา ไม่เอาเบื้องหลัง ขอเพลง international song นะคะให้แฟนๆด้วยนะคะ ให้แฟนๆอินเตอร์ด้วยนะคะ อู้ขอบคุณค่ะ Thank you so much. หยิบน้ำ น้ำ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 ดื่มน้ำด้วยทุกคน ดื่มน้ำด้วย ลูกโลกติดลูกแก้วมากกว่าแฟนเหรอคะ ก็ลูกแก้วเป็นแฟนลูกโลกเลยค่ะ บ้าจริง ไกลเลย <laughs> คนที่สามแล้วเหรอคะ เตรียมตัวไปเข้าห้องน้ำได้เลยค่ะ Baby Angel Angel Baby เหรอ ไหนขอดูสิ Angel Baby Baby Chord ก็คือ <laughs> เต้นสดเลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ I need your love. ชุบ Bring it back again. ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอลองดูก่อน ต้องมี somehow เธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม พี่ไม้นอนแล้วครับ พี่ไม้ต้องไปทำงานพรุ่งนี้ Need a lover.